ตัวนี้เป็นพัดลมแขวนผนังข้างฝา ของเดิมบอร์ดเสียนะครับผม บอร์ดเสีย ตำแหน่งนี้เลยครับ จะมีจุดอื่นๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าทำแล้วก็คงไม่คุ้ม มาจบที่ตัวนี้เลยครับผม บอร์ดแปลงพัดลมรีโมทนะครับ
นอนไม่อิ่มน่ะ นอนแป๊บเดียว
ใช้ได้กับพัดลมทั่วๆไปนะครับ พัดลมทั่วๆไปก็ทำได้ พัดลมที่เป็นแบบรุ่นที่เป็นมอเตอร์ รุ่นที่มีมอเตอร์นะครับ ควบคุมการสวิง ใช้แทนกันได้เลย ติดตั้งไม่ยาก แก้ปัญหาจบเลยด้วยบอร์ดแปลงพัดลม Universal เบอร์หนึ่ง สอง สาม speed ควบคุมสวิง เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ต่ออุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อย ที่รีโมทเป็นเมนูภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะครับ กดเปิด นี่เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สอง เบอร์สาม กดอีกครั้งกลับมาเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็มีปุ่มสวิงนะครับ นี่ครับสวิง ทดสอบสวิงให้ดูครับ แก้ปัญหาจบด้วยชุดบอร์ดแปลงพัดลมรีโมท